สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูการติดตั้งกล้องถอยหลังต่อเข้ากับจอเดิมที่มาจากโรงงานนะครับ รถรุ่นนี้จะไม่มีกล้องถอยหลังให้นะครับ แต่ว่าจะมีจอมาเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เราเดินสายกล้องนะครับ มาเข้ากับจอเดิมที่ติดตั้งมาจากโรงงาน นะครับ แล้วก็เราก็ได้ทำการแกะหน้ากากออกมาเพื่อจะต่อ สายนะครับ เข้าไปกับที่จอเดิมที่มาจากโรงงานนะครับ เราก็ถอดสาย แจ็คด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่อง แปด พินนะครับ เราก็มีสายแปลงนะครับ ตรงนี้ตรงรุ่นนะครับ ไม่ได้ตัดต่อ เราก็ได้ทำการเสียบเข้าไปที่เดิมนะครับ เข้ากับจอ ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เสียบสายที่เราถอดออกเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสียบเข้ากลับไปคืนนะครับ เพื่อจะให้ระบบทุกอย่างใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ สายแปลงตัวนี้ก็จะมีแจ็คตัวเมียเพื่อรองรับสัญญาณภาพจากกล้องด้านหลังที่เราได้ติดตั้ง เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ทำการต่อสายไฟเก็บสายไฟเก็บงานนะครับ ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้เราก็เช็คความเรียบร้อยนิดนึง ต่อมาก็จะเป็นการประกอบคืนนะครับ เราก็ใส่เรียบร้อย แล้วเราก็เอาหน้ากากของจอเครื่องเล่นใส่ไปคืนนะครับ กดให้เข้าล็อก ของเขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เช็คดู ต่อมาก็จะทดลองว่าสายที่เราต่อเข้าไปแล้วนั้นใช้งานได้ไหม เราก็จะเข้าเกียร์ถอย นะครับ เพื่อดู แล้วก็ภาพที่เราได้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สะดวกสบายเวลาถอย